ผมโอ๊ต USA นะครับ
สวัสดีครับโน้ตวันนี้มาว่าไงครับ
วันนี้มีกิจกรรมมาแจกนี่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 มามาถ่ายเหยื่อก่อนถ่ายเหยื่อโอ้เยอะแยะเลยนะครับในค่าย USA นะครับทุกรุ่นเลยนะ
แจกที่ไหนนะ
แจกใน TikTok นะครับ
มีกติกายังไงบ้างนะครับ
กติกาก็คือให้น้องๆนะครับไปสั่งซื้อเหยื่อในค่ายนะครับ รุ่นไหนก็ได้
ซื้อที่ร้านไหนได้บ้างอะ
ร้านไหนก็ได้ซื้อได้หมดเลยทุกร้านนะครับ ซื้อใน TikTok นะ ไปถามในคอมเมนต์ในไลฟ์สดอะไรก็ไปสั่งสั่งซื้อกันได้เลยใน TikTok นะครับ ไม่ว่าร้านไหนขายเหยื่อค่าย USA สั่งซื้อได้หมดเลยนะครับ
ซื้อแล้วทำไงต่อ
อ่าน้องๆแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอว่าสั่งซื้อแล้วนะครับ สั่งซื้อแล้วหรือว่าแคปหน้าจอของมาถึงแล้ว หรือว่าอะไรก็ได้ที่ซื้อมาจาก TikTok นะ
จากนั้นทำไงต่อ
น้องๆมาโพสต์ในหน้า TikTok ของตัวเองนะครับ โพสต์โพสต์เกี่ยวกับภาพหรือว่าเกี่ยวกับรูปใส่เพลงอะไรก็ได้นะครับ เอาตามใจน้องๆเลย
แล้วให้น้องไปแจ้งว่าสั่งซื้อแล้วลงคลิปแล้ว แจ้งได้ที่ไหนอะ
น้องๆมาคอมเมนต์ในโพสต์นี้นะโพสต์พี่นี่แหละคอมเมนต์ว่าสั่งซื้อแล้ว
ใครมีโอกาสจะได้บ้างอะ
สุ่มนะครับ สุ่มจับฉลากนะครับ ก็คือจะทำจับฉลากสำหรับคนที่ซื้อเล่นเกมถูกกติกาสำหรับคนที่ซื้อแล้วแคปหน้าจอแล้วเอามาโพสต์ในกลุ่มนะว่าเอ้ยเอามาโพสต์หน้า TikTok ของน้องว่าเออน้องซื้อแล้วนะครับ
อันนี้ส่งให้ฟรีด้วยปะ
ครับส่งฟรีให้เลยนะครับ นี่เนี่ยนะครับ ในค่ายนะ ในค่าย USA นะครับ เกือบทุกรุ่นเลยนะ
สำหรับใครที่สั่งซื้อไปแล้วนะครับ โพสต์ที่หน้าช่องตัวเองแล้วไปคอมเมนต์ที่คลิปนี้ได้เลยนะ คลิปนี้เลยครับ ไปที่ช่องโอ๊ตแล้วคอมเมนต์คลิปนี้เลย คลิปนี้เลยนะ คลิปนี้คลิปเดียวเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับนะ ซื้อใน TikTok เท่านั้นนะจ๊ะ วันที่ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่ง นี้เดี๋ยวเราก็จับแจกเองนะครับ ตามนั้น
ใครที่อยากได้เหยื่อนะครับ ไปเล่นกิจกรรมกัน ไปสั่งซื้อกันใน TikTok ของร้านไหนก็ได้ ซื้อได้หมดทุกร้านเลย โอเคนะครับ ฝากด้วยนะ ใครอยากได้เหยื่อฟรี ไปสั่งซื้อใน TikTok และแคปหน้าจอแล้วมาโพสต์กันในในช่อง TikTok ของตัวเองได้เลย โอเคครับ